สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ รายงานสดจากที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำคลองเปรมนะคะ คุณผู้ชมในวันนี้จะมารายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบสำหรับการเข้าเยี่ยมในส่วนของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ภายหลังศาลฎีกานะคะ มีคำสั่งให้บังคับโทษ 1 ปีนะคะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวในวันนี้ก็จะมีทางด้านครอบครัวนะคะ คุณผู้ชมจะเดินทางมาเยี่ยมในส่วนของคุณทักษิณซึ่งคาดว่าจะประกอบไปด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์นะคะ ลูกสาว ซึ่งก็เป็นลูกคนกลางนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็มีในส่วนของรายชื่อที่คาดว่าจะเดินทางมาในครั้งนี้ด้วยก็คือคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรนะคะ คุณผู้ชมที่ คาดว่าจะเดินทางมาด้วยในการมาเยี่ยมคุณทักษิณในครั้งนี้ เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศที่เรือนจำคลองเปรม คาดว่าน่าจะเดินทางมาถึงช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเพราะว่าเป็นกรอบระยะเวลาในการเยี่ยมญาติ ซึ่งก็จะใช้เวลาเยี่ยมประมาณ 30 นาทีถึง 60 นาทีนะคะ คุณผู้ชมตามรายงานตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีโดยประมาณนะคะ แต่ว่าถ้า ในการเยี่ยมครั้งแรกเนี่ยบางครั้งก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะมีการอนุโลมให้ถึง 1 ชั่วโมงนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ก็มารอติดตามบรรยากาศนี้เป็นบริเวณด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวทางรถของทางครอบครัวก็จะเข้ามาอยู่ที่บริเวณจุดนี้แล้วก็จะใช้ประตูที่เป็นประตูตรงกลางเนี่ยค่ะคุณผู้ชมในการเข้าไป ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ด้านนายวินยัตชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณก็ เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้านะคะคุณผู้ชมประมาณ 7-8 โมงเลยสำหรับคุณทักษิณ ก็ เดินทางมาแล้วก็มีการนำในส่วนของเอกสารนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการมอบอำนาจเป็นใบ สำเนานะคะคุณผู้ชมสำหรับบัตรประชาชนของทางครอบครัวเพื่อนำมายื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่เพราะว่าการเข้าเยี่ยมญาติในแต่ละครั้งต้องบอกคุณผู้ชมว่าก็จะมีในส่วนของระเบียบในการยื่นก็คือทางครอบครัวเนี่ยต้องมาเยี่ยมก่อนต้องมายื่นเอกสารก่อนนะคะแล้วก็ ผู้ที่จะมีสิทธิ์เยี่ยมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของครอบครัวญาติแล้วก็คนที่ใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นวันแรกที่ทางครอบครัวได้มาเยี่ยมในส่วนของคุณทักษิณนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกักโทษขออภัยการกักโรค5วันนะคะคุณผู้ชมก็เข้ามาตั้งแต่วันที่9กันยายนเดี๋ยววันนี้ก็จะได้ติดตามบรรยากาศกันแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้คาดว่าคุณแพทองธารน่าจะมีการออกมาให้สัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยกับสื่อมวลชนสั้นๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรื่องของรายละเอียดการเข้าเยี่ยมต่างๆสุขภาพของคุณทักษิณที่อยู่ในเรือนจำเป็นอย่างไรในส่วนนั้นน่าจะได้ทราบรายละเอียดจากทางทนายวินยัตชาติมนตรีนะคะ ก็เดี๋ยวนี่เราก็รอกันอยู่อันนี้เป็น วงเวียนที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำคลองเปรมนะคะคุณผู้ชมสื่อมวลชนก็นี่นะคะมาเกาะติดกตามทำข่าวอันนี้เป็นสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมที่มารอติดตามทำข่าวในวันนี้เดี๋ยวก็ รอดูนะคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศเราก็มาเกาะติดรายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบซึ่งก็จะใช้ประตูตรงนี้นะคะในการเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวประตูให้ดูก่อน ประตูก็จะเปิด เพื่อที่จะให้ญาติเข้าไปนะคะซึ่งก็จะมีประตูเล็กแล้วก็ประตูที่เป็นรถออกเนี่ยค่ะก็จะเป็นประตูขนาดใหญ่เดี๋ยวเราก็ติดตามกันว่าในวันนี้เนี่ย การเข้าเยี่ยมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะคะคุณผู้ชมจากทางเจ้าหน้าที่เรือนจำต่างๆก็มีรายงานออกมาว่าคุณทักษิณได้มีการตัดผมตามระเบียบของเรือนจำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยว รายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวก็น่าจะได้รับทราบจากทางทนายวิญญัติอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาต หยิบมือถือออกมาดูคอมเมนต์คุณผู้ชมกันก่อนนะคะใครเข้ามาติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเราน่าจะได้เห็นบรรยากาศหลังจากนี้กันนะคะคุณผู้ชมสำหรับการเดินทางมาของทางครอบครัวชินวัตรนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะคุณผู้ชมที่ทางครอบครัวเนี่ยได้มาเยี่ยมหลังจากที่มีการบังคับโทษในวันที่ 9 กันยานะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ศาล ฎีกานะคะแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมีคำสั่งบังคับโทษ1 ปีซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าในวันนี้ทางรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกราชทัณฑ์ค่ะเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมของเรือนจำในการเข้าเยี่ยมญาติครั้งแรกของนายทักษิณนะคะว่าเรือนจำกลางคลองเปรมมีการจัดเตรียมความพร้อมห้องเยี่ยมญาติไว้สำหรับนายทักษิณแล้วโดยจะเป็นห้องแยกออกมาเฉพาะแต่มีกระจกใสกั้นนะคะคุณผู้ชมซึ่ง ก็จะไม่ปะปนกับผู้ต้องขังในห้องคนอื่นๆนะคะเพื่อที่จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ระหว่าง การเดินจากทางออกจากแดนด้านในเรือนจำมายังห้องเยี่ยมญาติเนี่ย ซึ่งก็ห้องนั้นเนี่ยไม่ได้มีการจำกัดจำนวนคนเยี่ยมนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว น่าจะ มีความเคลื่อนไหวนะคะคุณผู้ชมด้านของทนายความนะคะคุณวิญญัติชาติมนตรี นี่นะคะคุณผู้ชมทนายวิญญัติ ก็คุยกับทาง เจ้าหน้าที่นะคะทางทีมงาน ของทาง ครอบครัวนะคะคุณผู้ชม ก็มารอ รับครอบครัวนะคะก็เป็นภาพที่ ได้เห็นกันเป็นปกติเพราะว่าในคดีที่ศาลอาญาเนี่ยสำหรับคดีที่ ศาลมีการยกฟ้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคดีมาตรา 112 ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าทาง ทนายวิญญัติก็จะมารอรับในส่วนของคุณทักษิณนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันกับในครั้งนี้ที่มารอรับในส่วนของครอบครัวตอนนี้รถเข้ามาที่ด้านในแล้วนะคะคุณผู้ชม เปิดหน่อยนะข้างหน้ามันแน่นไป เดี๋ยวตอนนี้ รถเคลื่อนเข้ามาที่บริเวณด้านในเรือนจำแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณพินทองทานะคะคุณผู้ชมคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์นะคะมาพร้อมกับทางคุณ หญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ด้านหลังเป็นคุณแพทองธารนะคะคุณผู้ชมที่เดินทางมาในวันนี้ด้วยนะคะก็เป็น ครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านนายกครับท่านนายกครับ
เดี๋ยวรอทีเดียวนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมที่ทางครอบครัวเข้าไปที่บริเวณ ด้านในนะคะคุณผู้ชม
ดีกับป้าดี พูด เลี้ยงยาวๆไปเลย
พี่เจ้าหน้าที่ขอหน่อยได้ไหมคะ
พี่เจ้าหน้าที่หมวกขอซ้ายหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ซ้ายครับซ้ายครับ ซ้ายก็บังเราดี ซ้ายนิดนึงครับ
พี่หนุ่ยดอกให้
เจ้าหน้าที่อย่าบังครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยหลบเจ้าหน้าที่หน่อยหลบเจ้าหน้าที่หน่อย เจ้าหน้าที่มาจริง ไม่ได้เปลี่ยนเจ้าหน้าที่เอาจริงเจ้าหน้าที่เอาจริง ที่จะเข้าเจ้าหน้าที่
ข้างซ้าย ตั้ง speed เยอะๆ มาจ่อย เอาไป
เอาไปแล้ว
ไปยังโอปอ โทษนะพี่
ก็เป็นบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณแพทองธารแล้วก็ครอบครัวที่เดินทางมาในวันนี้ ก็ประกอบไปด้วยคุณแพทองธารชินวัตรนะคะ คุณ หญิงพจมานณป้อมเพชรนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คุณพินทองทา ชินวัตรคุณากรวงศ์หรือว่าคุณเอมนะคะที่ เดินทางเข้าไป ด้านในเรือนจำคลองเปรมนะคะก็เพื่อไปเยี่ยมในส่วนของคุณพ่อ ก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะคะคุณผู้ชมก็ถือเป็นวันแรกนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด ก็มีการ ทักทายนะคะ แต่ว่าก็ทำหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉยนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณแพทองธารเดี๋ยว หลังจากนี้คุณผู้ชมภายหลังจากที่มีการเข้าไปเยี่ยมแล้วเนี่ยก็จะมีการออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆกับทางสื่อมวลชนเดี๋ยวเรารอติดตามกันสำหรับบรรยากาศนะคะ ที่บริเวณด้านหน้ามีมวลชนคนเสื้อแดงที่เป็นกลุ่มคนประมาณ5 ถึง 10 คนนะคะคุณผู้ชมมา ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมสำหรับการเดินทางมาเยี่ยมคุณทักษิณในครั้งนี้ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เรามารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขึ้นสัญญาณกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศหลังจากที่เข้าไปเยี่ยมเสร็จเรียบร้อยอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะแล้วก็จะได้รับชมรับทราบสำหรับการให้สัมภาษณ์ของคุณแพทองธารแล้วก็ทางทนายวิญญาชาติมนตรี ซึ่งก็เป็นทนายความของคุณทักษิณถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ของคุณทักษิณที่บริเวณด้านในนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมพักสัญญาณการถ่ายทอดสดกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะมารายงานใหม่อีกครั้งหนึ่งฝากติดตามกันด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศ ล่าสุดที่เรือนจำคลองเปรมนะคะพักสัญญาณกันเพียงเท่านี้สวิตาเรืองจิต The Reporters รายงานค่ะ